พี่พีคดูดิผู้ชายเดี๋ยวนี้ แต่งตัวเก๋ๆเนาะ
เนี่ยบางทีเราแยกไม่ออกกันเนาะว่าเป็นยังไงอะไร
โอ้ เฮ้ยแล้ววันนี้เราจะไปไหนกันดีอะ
พี่ว่าร้านเบียร์ปะ
ทุกคนแบ่งงานกินสกอร์กันฮะ
อะไรเนี่ย
กินทั้งวันอะ
เออกินล่าสุดก็เพิ่งห้าโมงเย็น กินก็แรงมาอย่างเงี้ยคนอื่นก็อยากจะกินหมดสิ
อ้วนตอนนี้ก็ท้องสี่เดือน
ไปเดี๋ยวเย็นนี้ไปออกกำลังกายด้วยกันนะฟารานะโอเคปะ
เสร็จแล้วต่อคาราโอเกะ
ไปไปหาอะไรกินกันดีกว่า
เออเออเออ เหมือนกันนะเนี่ย
พี่ว่าเดี๋ยวใกล้เลิกงานแล้วแป๊บเดียวเองนะไปกินกัน
ผมชื่อนิวครับเป็นพนักงานตัดต่อหนัง งานตัดต่อยุ่งตลอดเลยครับไม่มีเวลาจะชิลเหมือนใครเขาหรอก ผมกำลังตัดหนังสั้นต่อต้านการโกงเรื่องโตไปไม่โกงอยู่ ต้องตัดหนังโตไปไม่โกงแต่แปลกดีนะครับเพราะบ่อยครั้งผมคิดว่าชีวิตผมอะโดนโกงอยู่เรื่อย
หกโมงแล้วเว้ย
ไปไปไปพอกันที
กลับบ้านดิวะอยู่ให้ลมมันพัดทำไมวะ
พี่กินเลยผมไม่กินแล้วขอบคุณครับ
นั่นไงล่ะพูดไม่ทันขาดคำ เนี่ยมันไม่แฟร์ชัดๆความเป็นธรรมอยู่ที่ไหน ฮัลโหลพี่
เฮ้ยมึงยังอยู่ออฟฟิศปะวะ ตอกบัตรให้กูด้วย
แต่ถ้าบอสรู้ผมก็โดนนะดิ
ไอ้ที่ดึกป่านนี้แล้วถ้ามึงไม่บอกบอสจะรู้เมื่อไหร่ควาย ช่วงนี้กูออกเร็วบ่อยไปหน่อยวะโดนบอสเพ่งเล็งอยู่ด้วย เฮ้ยแค่นี้นะกูต้องวางแล้วเดี๋ยวกูไปแดกเบียร์ต่อด้วย
เอาพี่ พี่ เอาอีกละ นี่ก็ไม่ยุติธรรมเอาซะเลย ที่ผมทำงานดึกและตื่นสายมาไม่ทันเข้างานสิบโมงผมยังไม่เคยให้ใครมาตอกบัตรแทนผมเลย แถมบอสอ่ะยังไม่เคยเข้าใจความเหนื่อยยากของผม
สายอีกแล้วเหรอ
แต่พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ จะนอนตื่นสายให้ยับเลย ฮัลโหล
พี่นิวด่วนเลย วันนี้บอสเรียกประชุมว่ะ
วันเสาร์เนี่ยนะ
ก็วันจันทร์บอสไปต่างจังหวัด ประชุมได้วันนี้วันเดียวอ่ะสิบโมงนะ ห้ามสาย บอสย้ำด้วย
อืม โอเค ไม่แฟร์ละ วันหยุดผม
หกเจ็ดบาทน้อง ถึงร้อยเหรอ นะ
พี่
หืม
อีกสิบสามบาทอ่ะ
พี่ไม่มีทอนว่ะ ช่วยหน่อย
เฮ้ย บ้าไปแล้ว นี่มันโกงชัดๆสิบกว่าบาทมันยังเอาอ่ะ
เอา เร็ว เดี๋ยวต้องไปรับคนอื่นต่อ
ยังไงล่ะบอกว่าแต่เดี๋ยวก่อนเราไปนะ
มาสายอีกแล้ว ทุกคนเขารอคุณอยู่คนเดียว รู้ไหม
อ้าว ก็มอผมตัดงานถึงตีสองอ่ะเลยมาช้าไปหน่อยครับ
อย่ามาอ้าง ผมเช็คแล้ว คุณแจนเขาออกตีสองเหมือนคุณ เขายังมาทันเลย การที่คุณปล่อยให้คนอื่นเขารอคุณอยู่คนเดียวเนี่ยนะ มันไม่แฟร์กับคนอื่น คุณรู้ไหม ไม่แฟร์ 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 ไม่แฟร์
ไม่แฟร์เหรอ อย่ามาพูดคำนี้กับผม ผมจะบอกให้ฟังว่าไอ้ไม่แฟร์เนี่ยมันคืออะไร ไอ้ไม่แฟร์เนี่ย ผมรู้จักมันดีกว่าใครเพื่อน ผมอยู่กับมันมาทั้งชีวิต ตั้งแต่สมัยมัธยม เฮ้ยจาน ผมไม่ได้โดน แล้วเวลาที่ผมเอาของกินออกมากินนอกโรงอาหารนะนะ โดนดุยับเลย
มากินอะไรนี้เป็นอายุ ตรงนี้ไม่ใช่ที่กิน โรงอาหารอยู่โน้น
แต่เฮ้ย ทำไมจานทำเองล่ะครับ พอผมเรียนมหาลัย เวลาไปกินข้าวกับเพื่อน ผมกินน้ำไปแก้วเดียวอ่ะ
เตี้ยชักเป็น
เฮ้ย เดี๋ยวหารเท่านะ
แต่ดูพวกมันทำกับผม ถ้าความเป็นธรรมหมายถึงความเท่าเทียม แปลว่าผมควรจะจัดการกับผู้ที่โกงผม แบบตาต่อตาฟันต่อฟันด้วยใช่ปะ
เฮ้ยนิว เดี๋ยวกูฝากตอกบัตรด้วย คุยมอน้องฝึกงานก่อน
พี่ไม่มีทอนว่ะน้อง
เฮ้ย เดี๋ยวหารเท่านะ
คุณนิว คุณรู้ไหม ที่ผมเรียกทุกคนมาประชุมกันวันนี้ มันสำคัญมาก และคุณไม่ควรมาสาย
ผมขอโทษครับ
ดีแล้วที่การประชุมยังเริ่มไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ เพราะผมจะบอกให้ทุกคนทราบถึงโปรเจกต์สำคัญของปีนี้ และผมจะประกาศให้ทุกคนรู้ว่าคุณมาสายบ่อย แต่ คุณก็ขยัน ทำงานดึกๆแทบทุกคืน ผมซาบซึ้งใจมาก คุณนิว ผมจะตั้งให้คุณเป็นหัวหน้าโปรเจกต์ของปีนี้ คุณต้องตั้งใจทำงานนะ แล้วผมจะขึ้นเงินเดือนให้
ใครจะเชื่อว่าผมต้องรอถึง ยี่สิบเจ็ด ปี เพื่อความเป็นธรรมในชีวิตผม ถึงมันจะมาช้าไปหน่อย แต่มันก็ทำให้ผมเข้าใจ ต่อให้คนอื่นจะไม่แฟร์กับเรายังไง ถ้าเราอดทนและไม่ทำสิ่งนั้นกลับใส่คนอื่น สักวันความเป็นธรรมจะต้องเกิดขึ้นกับเรา อาจจะนานหน่อย แต่ผมว่ามันคุ้มนะ
หยุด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 นิว ผมว่าพาเพื่อนไปเลี้ยงฉลองอะไรกันหน่อยดีไหม
ทุกคนทุกคนหยุดก่อน ทุกคนอยากกินอะไรว่ามาเลยครับ
นิว เป็นอะไรอ่ะ
คือผมไม่กินเนื้อครับ
นิวไม่กินเนื้อคนเดียว ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ โคขุนรอด
ลีวาชิน
การที่ค่านิยมที่ไม่ดีต่างๆแพร่หลายไปในสังคมนั้นเหตุผลสำคัญประการหนึ่งก็เพราะว่า ผู้ที่ถูกกระทำนั้นไม่ได้รับความยุติธรรมพอเขาไม่ได้รับความยุติธรรมหรือความยุติธรรมนั้นมาถึงตัวเขาล่าช้าก็เป็นเหตุให้เขาหมดความอดทนหมดความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมแต่อย่างไรก็ตามในทางพระพุทธศาสนานั้นท่านสอนว่าไม่ว่าเราจะถูกเอารัดเอาเปรียบอย่างไรก็ตามไม่ว่าเราจะถูกรังแกอย่างไรก็ตามสิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรจะปฏิบัติไม่ใช่การตอบโต้ด้วยความรุนแรงไม่ใช่การตอบโต้ด้วยความชั่วช้าเลวทรามเหมือนกับที่เขาทำต่อเรา จริงอยู่ในเบื้องต้นคนเลวทั้งหลายดูเหมือนว่าจะเป็นผู้ชนะแต่ถ้าเราอดทนและรอคอยด้วยความใจเย็นเราจะค้นพบว่าในที่สุดแล้วผลของการเป็นคนดีนั้นย่อมให้การตอบแทนที่คุ้มค่าและมีผลที่ก่อให้เกิดความสดชื่นรื่นเย็นในหัวใจเสมอขออย่างเดียวขอให้เราอดทนและรอคอยให้เป็น